ชายแดนเนี่ยนะครับอย่างที่เรารายงานกันมาก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยสบายใจยังไม่วางใจกับสถานการณ์และปรากฏเมื่อคืนนี้มันมีเสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิดมาจากแถวแถวปราสาทตาควายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลพื้นที่ของทหารกัมพูชามันก็เลยเกิดความวุ่นวายว่าเอ้าพอมันมีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดอ้าวยิงกันแล้วปะทะกันอีกหรือเปล่านะครับชาวบ้านที่พนมดงรักบางส่วนเมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนะครับขับรถออกจากบ้านเพราะว่าคือพอมันมีเสียงดังเนี่ยอย่างที่บอกนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
fake news หรือว่าข่าวที่ในโซเชียลเนี่ยมันที่ไม่ได้รับการตรวจสอบมันทำให้เกิดความวุ่นวายชาวบ้านบางส่วน พอเห็นข่าวในโซเชียลก็แชร์ต่อๆกันมาบอกว่าทหารกัมพูชา ยิงกระสุนปืนใหญ่มาฝั่งไทยแล้วก็มีการปะทะกันแถวปราสาทตาควายยิงมาลูกหนึ่งชาวบ้านที่ได้ยินเสียงดังปังก็แบบอ้านั่นไงตุ้มก่อนหน้านี้คือเสียงระเบิดที่เกิดจากการปะทะกันหลายคนก็เลยต้องตื่นเห็นว่าถูกปลุกให้ตื่นกลางดึกแล้วก็มาเช็คข่าวกันค่อนข้างที่จะแตกตื่นเลยนะครับแล้วหลายครอบครัวเนี่ยคือในระหว่างที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่มั่นใจก็เลยไปปลุกคนในบ้านผู้สูงอายุเด็กๆพาออกนอกพื้นที่กันไปเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย รอเช็คข่าวจากผู้นำชุมชนเข้าใจว่าอาจจะยัง ตามตัวไม่เจอหรืออยู่ในช่วงของชุลมุนอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไม่มีใครมา confirm ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะเขาอาจจะมัวให้ข่าวกับทางหลายๆคนอยู่นะครับคนที่ไม่ได้ข่าวก็เลยตกใจทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ Facebook ของกองทัพภาคที่สองอันเนี้ยเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้อยากให้ชาวบ้านเนี่ยดูข้อมูลจากกองทัพภาคสองเป็นหลักเวลาเกิดอะไรขึ้นนะครับกองทัพภาคสองยืนยันว่า ไม่มีการยิงปืนใหญ่จากกัมพูชามาฝั่งไทยหรือไม่มีการปะทะอะไรกันเกิดขึ้นทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นขอให้ชาวบ้านติดตามช่องทางของกองทัพภาคสองจะได้ไม่งงจะได้ไม่สับสนจะได้ไม่ตกใจนะครับแต่ถึงแม้ว่ามีคำยืนยันจากกองทัพมาแล้วชาวบ้านบางส่วนก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีต้องทำยังไงเนี่ยชาวบ้านถึงจะได้เชื่อมั่นว่าข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ
อืม
จากทางกองทัพเนี่ยเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดกันเอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้ย้ำว่าไม่มีเหตุผิดปกติ อะไรเกิดขึ้น
ครับ
เสียงดังคล้ายระเบิดยังไม่ confirm ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเสียงดังเกิดจากอะไรและเป็นเสียงที่เกิดจากระเบิดจริงหรือไม่เอาเป็นว่ามีแต่ชาวบ้านที่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ตกใจกับเสียงดังในพื้นที่เมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ